สวัสดีครับ PAi SGM ครับก็ มาถึงจุดพักรถนะครับ พักรถนะครับ เมื่อกี้ มันมีต้นไม้ล้มเนาะต้นต้นตำบลผาบ่องนะก็ไปช่วยเขาเนาะ ก็เป็นเรื่องปกตินะรถก็มาจอดพักเบรกแป๊บนึงเบรกมันร้อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อนะครับ ไม่เป็นไรประมาณนี้จุดชมวิวผาบ่องนะ ก็ประมาณนี้แหละนะก็ นะฮะ <coughs> PAi SGM นะ จุดชมวิวผาบ่องนะครับ Amazing นะครับ ก็มาถึงก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะ พักอ๊วก coffee ชอบชอบพยางค์นี่ <laughs> เหมาะขนาดนี้นะพยางค์นี่พักอ๊วก coffee ฮะ สุดยอดเลยฮะ กินแล้วก็อ้วกอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะกินทำไม <laughs> ก็PAi SGM นะครับ ก็พามาชมบรรยากาศของแม่ฮ่องสอนนะ ก็ trekking เข้ามานะครับ ก็ Welcome to แม่ฮ่องสอนนะฮะ Go to ขุนยวม Private on แม่ฮ่องสอนนะครับ เป็นผาบ่องจุด หนึ่งเจ็ดแปดหกเก้า นะ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ อ่า the curve sharp of Thailand นะ Northern Thailand นะ Welcome Welcome Northern Thailand อ่าพัก Coffee อ้วกอ้วก Coffee ฟับนะก็ประมาณนั้นนะ Welcome to Northern Thailand นะฮะ ก็ ขุนเขานะ และสายหมอกอันนั้นแม่น้ำปายนะฮะไหลลงมานะ ก็ได้ประมาณนี้สุดยอดนะ ภูผาเขาสูงนะ one two three โอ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  <laughs> ผมชอบชื่อร้านนะ พักอ๊วก coffee โอ้ถ้าจะไม่กินอะไรแล้วมั้ง <laughs> พักอ๊วก coffee นี่ไม่ต้องกินอะไรแล้ว สวยงามมากครับหนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับ เลขสวยเลยฮะ สุดยอดเลยฮะ สวยสวยสวย Let's go so nice แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบรรยากาศแป๊บหนึ่ง สวยเลยฮะ ว้าว จุดชมวิวผาบ่องครับ ทล one one o five เกมสามสามเจ็ดบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไปชมบรรยากาศกันแล้วกันนะไป เอช เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดจุดชมวิวผาบ่องครับ อยู่แม่ฮ่องสอนโกทูขุนยวมนะ ก็ จุดพักอ้วก พักอ้วก coffee สวยงามนะผาบ่องนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผาบ่องนะผาบ่อง เขาเรียกว่า ผาบ่องนะสวยมากนะฮะ ไปเอาใหม่นะอีกทีหนึ่ง ขออนุญาตเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ปั๊บ จุดชมวิวผาบ่องครับ อำเภอ ขุนยวม
เกินสามสิบนาทีควรพักเว็บอย่ารีบแตะเบคอนอยู่เบรกพังคนแก่ไว้ชราเทาคนเขาบนดอยวังเรดมอบเปิดไทยก็ยังถอยรอไม่เคยท้อและทิ้งมัน First the I refuse to push just refuse. Second มอเตอร์ไซค์สีแดงแรดอ่อนอ่อนอ่อนสองฟ้ายามเช้ารอทาง
พักอ๊วก cofee โอ้โห บรรยากาศฝนมาแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มีของฝากฝั่งนู้นเป็น อะไรนะของฝากเสื้อ เสื้อ พื้นเมืองนะครับเสื้อพื้นเมืองกะเหรี่ยงนะครับ ผาบ่องฮะหนึ่งเจ็ดหกแปดเก้านะ ก็ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ขุนเขาจริงๆ ขุนเขาจริงๆไม่ใช่ล้อเล่นนะขุนเขาจริงๆนะฮะ อันน้ำปลายครับ อันนู้นเป็น ผามันเป็นบ่องๆนะเขาว่างั้นนะใช่ไหมดูสิ ผาบ่อง ก็เป็นจุดชมวิวนะครับผมก็พักรถพักคนเนาะ ก็แป๊บหนึ่งผมปวดเท้า ก็ฝนมันย้อยๆแล้วไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ ก็ พักอ๊วก Coffee พักอ๊วก Coffee อุทยาน โค้งหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะแม่ฮ่องสอนนะทลหนึ่งศูนย์แปดครับ จุดชมวิวผาบ่องนะชอบครับผมชอบชื่อนะพักอ๊วก Coffee สุดยอด ชอบอะฮะแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตเก็บภาพพักอ้วกเสื้อ Coffee กันแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเก็บเก็บเก็บบรรยากาศพักอ้วก Coffee แบบ ชอบอะครับ ชอบชอบชอบ ผมชอบชื่อ
เอาละว่ามอเตอร์ไซค์สีแดงเรดมอเตอร์ไซค์คิวคันเก่าแต่เก่าจริง เจ้าเอ๋ยมอเตอร์ไซค์ของชีวิตคนแค่สิ่งคนดอยวิ่ง ทางส่งช่างจากใต้ภายไทยและสุฟานันจากฟ้าฟ้าลงสู่ดินที่ทางหมดที่ทางเที่ยวที่ทางเลี้ยวที่ทางกระชิวที่เที่ยวสูงเราไม่หวั่นมามันไปด้วยกัน มันลอยถึงบ้านไปทางฉันขึ้นดอยเรดมอเตอร์ไซค์ก็สูงเสีย ฝนตกแล้วครับเดี๋ยวเรา ขึ้นรถกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ทันเดี๋ยวมันจะมืดก่อนเนาะ ปาย เอช เอ็ม ก็เก็บบรรยากาศพักอ๊วก Coffee มาให้ชมนะ ผู้พิชิตหนึ่งแปดหกสี่แม่ฮ่องสอนเสื้อสวยฮะ เสื้อสวยเลยเห็นไหม เสื้อสวยเลย ศูนย์พักป่าโอ้ยสวัสดีครับยังมาอยู่โอ้ยมาอันนี้เหรอแล้วจะไปทางไหนกันนี่ อ๋อมาซื้อของกิน ลุงเหนื่อยลุงพักแป๊บหนึ่ง <laughs> ลองป่านะครับก็ ประมาณนี้นะป่าย เอส จี เอ็ม นะครับผม จุดชมวิวผาบ่องครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยเวฟร้อยสิบต่อขุนยวมซิตี้นะ Go to ดอยดอยอินทนนท์